เป็นผู้กำหนดละกัน โอเคเฮ้ยโบนัสซ้อนสองรอบเลยว่ะ แค่ฟันโดนทีเดียว ก็กำไรถึงเป้าแล้วแล้วครับ คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมนะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับ อี พี นี้นำทุนเข้ามาห้าร้อยครับท่านผู้ชมครับ เราต้องเติบโต ท่องเอาไว้ไม่โลภมากไม่ลาบหมู นี่อ่ะ คอมโบหนึ่ง ขอกำไรหนึ่งเท่าพอครับ ไม่โลภจริงขอจริงจริง โลโอเค ทำดีทำรอบเดียวเว้ยเพื่อน โรมาขอสักคลิปหนึ่ง เติบโตหน่อยเถอะวะสวยงามดิ เฮ้ยถ้าฟันสักสองสามทีก็ กำไรแล้วนะถ้าได้ฟัน <laughs> ดวงเราไม่ค่อยดีเลยว่ะ อือหือ เหมือนเดจาวูเลย ขอย้ำ ใช่ไหมเนี่ยหืม เติบโต โอ้โหโดนโล่อีกแล้วอุตส่าห์ย้ำแล้วนะ ไปรอบนี้ไปซ้ายครับ ขอเลยเออ ขอเติบโตหน่อยเถอะวะ ไม่ไหวกับมึงแล้ว โล่สามอันตรงไหนก็โดน ถามจริง โบนัสมาเร็วแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เหมือนกัน ขอคอมโบเดียวแบบหล่อๆเลย จะถึงเป้าหมายของเราแล้วครับ และเราก็กำลังห่างจากเป้าหมายของเราลงไปเรื่อยๆนะ <laughs> รั่วเลยว่ะเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วไปครับ งั้นขออนุญาตเบ็ดหกสิบเลย เติบโตแบบรวดเร็วครับ คาดหวังแบบก้อนใหญ่ไง อยากได้ก้อนใหญ่ก็ต้องทำใจกันหน่อย ใจแข็งๆหน่อยเว้ย ไปเทอร์โบไปสิบหมุนไป รอดไม่รอด ให้ฟ้าเป็นผู้กำหนดละกัน โอเคเฮ้ยโบนัสซ้อนสองรอบเลยว่ะ แค่ฟันโดนทีเดียว ก็กำไรถึงเป้าแล้วแล้วครับ เฮ้ยโบนัสมาสองรอบเลยให้เราแก้ตัวแก้มือแก้ใจ <laughs> เอาหน่อยเว้ยย้ำซ้ายว่ะ อะไร อะไรกูถามจริง ฮะ โอ้โห จะไม่โดนดาบเลยเหรอวะ มันก็เกินไปเปล่าวะ ฮะ พอเลย กูพอแล้วเฮียรีบเพ่นเลยถ้างั้นอยู่นานบานปลายกว่านี้แน่นอนต้องให้ด่าว่ะโลมา โอเคผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะครับผมเออ ลิ้นพันเลย ขออภัยในคำหยาบคายด้วยนะครับผมมี วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับอย่างน้อยถึงเป้าหมายของเราก็พอแล้ว ไม่โลภถ้าอยู่นานกว่านี้มีเจ็บ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับไปแล้วจู้
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน